มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
หนูชื่อของขวัญ นี่คือสัตว์เลี้ยงของหนู อเล็ก อเล็กเป็นหมาตัวอ้วน ขาสั้นๆ หัวตั้ง
ทอง สีทอง ผมชื่อโฟกัส ผมมีสัตว์เลี้ยงหลายตัว มีทั้งปลา หอย และเต่า ปลาของผมชอบว่ายน้ำทุกตัวเลย มันว่ายไปข้างหน้า บางครั้งมันก็ม้วนกลับมาข้างหลัง เต่าก็มีสองตัว ชื่อว่าโทโทกับโกโก้
อเล็กมากินข้าว อเล็กจะกินอาหารวันละ2 มื้อ ตอนเช้ากับเย็น และก็ต้องมีนม มีน้ำให้อเล็กดื่มด้วย
มันจะกินอาหารเม็ดเล็กๆแบบนี้ ต้องให้อาหารมันวันละ2 ครั้ง ตอนเช้ากับตอนเย็น พวกมันกินน้ำตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะมันอยู่ในน้ำอยู่แล้ว ส่วนหอยมันกินตะไคร่น้ำที่เกิดอยู่ตรงตู้ปลา เต่าก็กินอาหารเป็นเม็ดเหมือนกัน
อเล็กมีบ้านของมัน ตอนกลางคืนมันก็นอนในบ้าน มันชอบอาบน้ำ มันจะนั่งเฉยๆ ให้เราอาบให้ หอม อาบแล้วตัวมันก็สะอาด
ปลา หอย แล้วก็เต่าของโฟกัสไม่ต้องอาบน้ำเลย เพราะมันอยู่ในน้ำและมันก็อึในน้ำด้วย ถ้าน้ำสกปรกแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้มัน น้ำใกล้หมดแล้ว อยู่ในน้ำสะอาดแบบนี้ เพื่อนๆของโฟกัสต้องชอบแน่ๆ ดูสิว่ายน้ำสนุกเลย
ของขวัญรักอเล็กมาก ของขวัญชอบเล่นกับอเล็กทุกวัน ของขวัญคิดว่าอเล็กก็รักของขวัญเหมือนกัน
ก้อน กับ ขอนไม้ โฟกัสจะดูแลปลาหอยแล้วก็เต่าของโฟกัสดีๆเพราะโฟกัสรักพวกมัน อยากให้มันอยู่กับโฟกัสนานๆ
แล้วเพื่อนๆล่ะมีสัตว์เลี้ยงตัวอะไรกันมั่ง แมวของโฟนิกชื่อถุงเงิน แกนกระดาษทิชชู่ไม่ใช้แล้วเอามาตัดเป็นห่วงๆ
ใช้กรรไกรต้องระวังนะ
ได้ห่วงเยอะแยะเลย เอาห่วงมาสอดกันไปมา ใส่ขนมของถุงเงินเข้าไปข้างใน ได้ลูกบอลแล้ว ผัดผ้าให้เป็นเส้นๆ ติดเทปกาวลงไป เอาก้านลูกโป่งมาม้วนๆ ไม้กระทาแมวเหมียว เล่นกับถุงเงินทุกวันสนุกจัง โฟนิกรักถุงเงิน
แล้วเพื่อนๆล่ะ มีสัตว์เลี้ยงแสนรักเป็นตัวอะไรกันบ้าง
นี่คือสัตว์เลี้ยงของหนู อลิส อลิสจะกินอาหารวันละ2 มื้อ ตอนเช้ากับเย็น มันชอบอาบน้ำ มันจะนั่งเฉยๆ ให้เราอาบให้
ผมมีสัตว์เลี้ยงหลายตัว มีทั้งปลา หอย และเต่า อยู่ในน้ำสะอาดแบบนี้ เพื่อนๆของโฟกัสต้องชอบแน่ๆ ดูสิว่ายน้ำสนุกเลย
แมวของโฟนิกชื่อถุงเงิน เล่นกับถุงเงินทุกวันสนุกจัง โฟนิกรักถุงเงิน
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์